ไปต่อไม่ไหวจริงๆนะคะสำหรับนักร้องเสียงทรงพลัง Celine Dion ค่ะที่ต้องออกมาประกาศยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ต College World Tour นะคะในยุโรปเพื่อรักษาอาการป่วย Stiff Person Syndrome ค่ะซึ่งเป็นระบบประสาทนะคะที่เป็นอาการทางระบบประสาทที่พบยากและส่งผลให้เธอมีอาการกล้ามเนื้อแข็งและกระตุกเดินเหินลำบากค่ะที่สำคัญนะคะทำให้การร้องเพลงนั้นก็ทำได้ไม่เต็มที่โดย Celine Dion ได้โพสต์ความในใจของตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียว่าเธอรู้สึกเสียใจมากที่ทำให้แฟนเพลงที่รอคอยคอนเสิร์ตครั้งนี้ผิดหวังซึ่งแม้เธอจะพยายามรักษาตัวอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะขึ้นเวทีเพื่อทัวร์คอนเสิร์ตได้ค่ะซึ่งจำเป็นนะคะที่จะต้องยกเลิกทุกอย่างจนกว่าจะพร้อมคืนเวทีอีกครั้ง การประกาศยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรปของนักร้องวัย 55 ปีครั้งนี้ค่ะก็คือ 42 โชว์นะคะที่เตรียมเปิดการแสดงในเดือนสิงหาคมปีนี้รวมถึงแสดงในอีก 17 เมืองใหญ่จะไปสิ้นสุดในเดือนเมษายนปี 2024 ค่ะ สำหรับ World Tour ครั้งนี้ของ Celine Dion นะคะดูจะไม่ค่อยราบรื่นเลยเพราะหลังจากที่เริ่มเดินสายเปิดการแสดงเมื่อปี 2019 ได้ไม่นานก็ต้องสะดุดเพราะผลกระทบจากโควิด -19 พอสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นนักร้องดังเจ้าของเพลงฮิต My Heart Will Go On ก็ต้องมาประสบกับปัญหาสุขภาพจนต้องยกเลิกโชว์ในที่สุดค่ะ แม้ไม่รู้ว่านักร้องระดับดีว่าอย่าง Celine Dion จะกลับมาร้องเพลงได้เมื่อไหร่นะคะหากแฟนเพลงยังคงส่งกำลังใจให้เธอหายจากอาการป่วยโดยเร็วค่ะโดยนักร้องดังก็หวังนะคะว่าจะกลับมาจับไมค์ร้องเพลงได้อีกครั้งแม้ว่าโรคนี้จะยังไม่พบวิธีการรักษาให้หายขาดได้ค่ะ